อ่าพร้อมกัน
เรือไฟประจำวันเกิดนะคะเพื่อนๆ
ฟังเอาเชิญ อีกครั้งหนึ่งครับเออเอาเสียงดังๆหน่อยเป็นกำลังใจให้กับชาวเรือที่เป็นผู้ลากขึ้นลากลงนะครับ เอ่อก็ถือว่าท่านใดที่ยังมาไม่ทันในช่วงหัวค่ำนะครับ
เรือไฟโชว์
เราจะเปิดไฟให้ท่านได้ชมเป็นขวัญตาอีกสักระยะหนึ่งนะครับ
เรือไฟประจำวันเกิดนะเพื่อนๆนะ
เพราะว่าตอนนี้ เราได้นำเรือจาก ท้ายเมืองขึ้นมาจนถึงสถานที่จุดปล่อยแล้ว ก็คาดว่าท่านคงจะได้ประทับใจในส่วนช่วงที่ เราแถมให้ท่านอีกรอบนะครับในช่วงนี้แต่ไม่ได้เคลื่อนไหลไปครับ ตามตามสถานีนะ เราจะจอดเก็บ
บรรยากาศริมโขงตอนกลางคืนนะเพื่อนๆนะนู่น เรามาสายนะเพื่อนนะเรือไฟทางนู่นแล้ว เรือไฟโชว์กำลังจุดพลุนะเพื่อนนะ นู่นไกลๆนู่น นั่นคือกระทงสายนะเพื่อนๆนะ ที่เราเห็นอยู่ริมโขงนะสีแดงๆแวบๆแวบๆนะ คือกระทงสายนะ และนู่น คือเรือไฟ เราเห็นแวบๆอยู่นู่นนะ นี่นะเพื่อนๆจ๋า เรือไฟ ตอนนี้กำลังเดินตามเรือไฟอยู่นะ ตอนนี้แบบจะสุดทางแล้วค่ะเพื่อนๆจะสุดทางแล้วแล้วนี้ก็อะไรนะ ไฟเขาดับไปบางส่วนแล้วนะเพื่อนๆนะแต่ก็เลยจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างเรือนเป็นลางๆอยู่นะเพื่อนๆนะ
ไปแล้วครับไหลไปแล้วครับน้ำโขงครับประเพณี ไหลเรือไฟครับรูปไหล ไปดูกันครับรูปไหล บริเวณ น้ำโขง เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวงานกันครับ ไปแล้วครับนู่นครับ ไป
เพื่อนๆจ๋าเราพามาดูเรือไฟนะเพื่อนๆนะที่นี่คือที่จะเขาจะจอดแล้วนะเรามาไม่ทันเรามาสายนะเพื่อนๆนะเรือไฟเขาก็อาจจะไม่สวยนะอันนี้คือเรือไฟโชว์นะเพื่อนๆนะ เรือไฟโชว์จังหวัดนครพนมนะ นี่คือจุดจอดเขาแล้วนะเพื่อนๆนะ พอเรามาสายเราก็เลยพามาดูตรงนี้ ถ้าเกิดว่าจุดเริ่มต้นมันก็จะสวยนะเพื่อนๆนะ จุดที่เขาจอดแล้วอ่ะคือถึงที่หมายเขาแล้วอ่ะ ไฟเขาก็จะดับแล้วเด้อพี่น้องมันก็เลยไม่สวยแล้วถ้าอยากให้ดูสวยๆต้องมาดูที่จุดเริ่มต้นนะเพื่อนๆนะตอนที่เขาจุดนะ นี่คือถึงที่จอดเขาแล้วนะก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆนะแล้วเราจะพามาชม จุดที่เรือไฟจอดนะเพื่อนๆนะ เรือไฟถึงจุดหมายปลายทางเขาแล้วนะเพื่อนๆนะ เขาจะจอดที่นี่นะ อืมขนมใหญ่เอ้ยมีแต่คือนะ เรียบเหรอ เขาขมวน ขนมขนม เกี๊ยว แพะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหมูน้อยหมูน้อย ป้อนนมกระต่าย น้องแพะงานออกพรรษาป้อนนมแพะ
เอามาหน่ะ
จากแต่ก่อนเบิกทุกวันที่หนึ่งเนาะ
เออทุกวันที่หนึ่งค่ะ
เดือนละเทือ
เดือนละเทือ
ต่อไปครับปีละเทือ
เออเออ ว่าแล้ว อีหยังก่อน
ปีละเทือครับบ่แม่นหยังเด้อยากให้น้องๆแดนเซอร์นี่มีเงินเมื่อบ้านให้พ่อให้แม่ปิดฤดูกาลเอาเทือเดียวเลย
เอาเที่ยเดียว
เรื่องคนตกมาเนาะ